เราจะไปขวายมันสิใส่เพิ่มกับสายน้ำนะครับบรรจุพิภายลงไปเลยนะครับนางกำปิวกับสังเป่าทองนะครับไปบรรจุพิภายขึ้นไปเลยนะครับเราจะหาผู้ชนะเลิศให้มันสินะครับหลังจากผู้สังกรณีนะครับพีมสาวนั่นหลุดเลยเอาละครับนิ่งแล้วท่านผู้ชมเรือนิ่งแล้วรอแค่สัญญาณปุ่มกันเลย เอาละครับประมูลช่วยกันท่านผู้ชมโอ้พี่น้องก็จะหล่องกันใหญ่ทีเดียวเขียนตีนนะไม่ธรรมดาท่านผู้ชมออกพลอยดีใจไปด้วยแล้ครับนะครับเอาแล้วแิ่งเงือกคุณพี่น้องเรือท้องผิวครับได้ใจจริงๆวันนี้ได้ใจพวงใจครับพูดคุบอารมณ์ปั๊บทุกเที่ยวต้องขอบคุณจริงๆนะครับต้องพี่นองบางสิพอเจอท้องผิวนบบกระ้าครับแต่วันนี้พวกเราพี่น้อง ถือว่าสุดยอดครับโอแล้วครับนี่แล้วก็ม้นเหนในร้าเหนใ้บี้น้งั้วนนี้เหนไตญีนูเลยญี่ปุ่นไตแสบนีละครกับ จ้าหน้าที่ของเราด้วยนะครับสามลำจับให้มัแม่นๆนะครับที่1นึ่ใครที่2องใครที่3ามใครเวลาถามแล้วถ้าตอบไปได้ระวังจะติดรอนะจ๊ะจะบอกให้เอาลยครเรือทั้งสามลำในขณะนี้บรรจุฝีบายแล้วไปเทียบดิ้นที่เรียบร้อยทีมศักดิ์สิทธิ์อยู่ฝั่งนอกสุดอยู่ตรงกลางนั้นพอ,อลุงพิ่ีครับ นกนาแสงอยู่ฝั่งทางเราเอาเลยครับเท่าที่หนึ่งได้ลำดับที่1เท้าที่สอได้ลำดับที่สองเท่าที่สามไปอยู่ถ้วยข้อครับเที่ยวดี พอได้พักผอดยาวนานที่เสียเปียก่าสายบีเลยครับถ้าแฉงลงมาก็จับฉลางล่องน้ำขึ้นไปคววยสายเลยแล้วก็รอบจริงเชลเลอร์ดีนะครับเหลืออีก2รอบเนอสายเลยนยนกำลังขอห้างบัน กล้วมันย่างนั้นแหม่ไม่ทำมาแล้วนะท่านผู้ชมเอาแล้วเรื่องพยายามทยี่ปีกแล้วมันอุ้ยไม่ทำมาแล้วนะผมจ้องจ่าแดดเปี้ยงเปียงอุ้ยตอนนี้ไม่ทำมาแล้วเริ่มใส่กันมาแบบทายี่สูสีแล้วมันทั้งสามลำเอาแล้วไม่มีใครเป็นเปียงเปี้ยงลองกลางกองกันพยายามพยายามมาจะเก็บพยายามมาจะเก็บแล้วตาเอาละครับจะหมดทำมาหรือว่าขังศึกลุงเด็กกุลตัดิเพศงฝักศิลป์ก็เป็นอพอลุ้งดิก็ประเทศนาแสงเอาเลยพี่ พูดคุยแต่เสักสิบงเลี้เป็นขอขออย่านีิูกิตตมีเดียไปดูสายสัตวาเอาแล้วไปทำอะไรีเรนี่าอตกอเยามเปลียนตีพยามเปียนขยับตีพยามเปียนขยับตีแต่ตอมาน้แ่แกทออนี้วงการเลี้ยงเี่ยตีเลีง เด,เดี๋ยวขอขอผลนะครับขอผลหนึ่งขครับขอผลด้วยนะครับหนึ่งสองานะครับขอขอตุดเช้นไทยด้วยนะครับ1 2ึา เอาทีจะผู้ชมจะมีรอบต่อไปแต่ฉันจเราจับตาดูเอาปิวมาไปดันเอาปิวมาเอาของดีตี้ดีตี้มาออก นะครับสำหรับปีนี้ได้แก่เรือนางทับิวพับดลำดับที่สองในคู้อัดคูเพียงกันได้ตลอดนะครับทำเรื่วยกักนตลอดคือสามเตทา มีไฟสามนะครับเออมีไฟสามเออเอาเอาาไคเแสดงว่าเมื่อกี้นะครับสามไปโดนชนะนะครับสามไปโดนกันต้องมีไฟสามนะครับมีไฟสามเอาละเอาละมีอันติดเกินจะต้องเกินเอาละเอาเลื่องเดิงเลื่องเดอมนี่พลาดตัวอะไรฮะนี่กรรมการต้องใจพยายามไขวโรทุกที่ทุกทู้ด้วยนะครับจะมีปัญหานะครับ เอาที่ราทุกคู่เที่ยนะครับเฮีี่บอกแล้วครับคุณผู้ชมผมก็บอกแล้วว่ามันจะจบในสองเที่ยวนี่จะเป็นเที่ยวที่สามเอากระพิน้องชาวเรือครับเรือท้องถิ่นเอาไว้ก่อนครับเรามาดูโดเพนรอบเว้สายเอาที่หนึ่งในสายเอพบกับที่สองในสายบีเอาที่หนึ่งในสายบีพบกับที่สองในสายเอ เอาที่สามในสายกับที่สี่ในสายบีเอาที่ 4, ส ل, ี่สายบีพกับที่หนึ่งที่สในสายบีอเอาผู้จัดการเรืออทิเิลุตก,กับเทศศักดิ์สิทธิ์เชิญรับที่รับเทศศักดิ์สิทธิ์รอบจัดเชื้อรอบรองเชิญรับที่หน่งกับสาวเชฟในญกี๊ยบอนเชิญครับสางร้อยใกับสาวสาร,ร,าวาารองดาวเชิญครับชายขอนุมนาแสงพรหลวงปู่กัน้น เชิญครับอ้าวข้างหน้าครับผิวครับมันจับสลากลูกครับทำผิวครับเพราะมันมีเท่าสามเราต้องจับสลากลูกนะครับขอาคโพดไครับค้าวโพดแล้วครับผิวข้าวโพดแทงมาแล้วโอ้ทำผิวท่านผู้ใหญ่ทำเอาทำสลากมาให้ทีมงานเหลือแปดเอาแปดพิพาจับก่อน